ใช่ค่ะ
ประเพณีรดน้ำดำหัวเนี่ยเราผ่านไปแล้วไงนะคะแล้วตอนนี้ก็เลยมีการจับจ่ายหาซื้อหาสินค้าในงานตลาดอาริยะซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่
ค่ะ
35 ของเราแล้วนะคะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะได้จัดที่นี่หรือเปล่า หรือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพอาจจะต้องบินตามไปที่อุบลหรือเปล่า
อุบลราชธานีนะคะ
นะคะไม่อาจจะทราบได้
เห็นอาปิ๊กบอกว่าอยากทำตลาดอาริยะสัญจรเหรอคะปิ๊ก
ครับอยากทำก่อนตายนะครับ
โอ้ย
ตลาดอริยสัญจรบาทเดียวนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ
ไปไหนต่อพี่ หมดแรงกันหรือยังด้านล่าง ขอเสียงคนไทยหัวใจรักชาติหน่อยค่ะ โอ้ยังเหนียวแน่นอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยนะ
ยังมีแรงอีกเยอะนะ
ป่ะสนุกต่อกัน
โอเค
ชะโฮ เอ้า
พี่มองนา น้องจ๋าน้ำตาพี่ไหล พี่มองเห็นน้อง หน้าทองเจ้าเคยหวานไทย พี่มองดู ชมตรูเจ้าก็ยิ้มให้โอ้ขวัญใจ อยู่ในเล่านา พี่มองนาไม่เจอแม่นา ข่าวว่าน้องมาบางกอก บอกพี่ที่กองฟาง ว่าจะไม่ลืมมาท้องนา โอ้น้องจ๋าเห็นใจพี่บ้าง ก่อนพี่เคยไทยถาก น้องรักเจ้าช่วยถากทาง เดี๋ยวนี้ยาปล้องเต็มนาโอ้น้องจ๋าใครจะเลี้ยวแลบ้าง ทิ้งให้ท้องนาตกเป็นป่าร้างโอ้น้องนางใครจะทางทำนา ส่วนพ่อน้องหรือก็แก่ แม่น้องก็เดินช้าตื่นเช้าพ่อเจ้าก็ยุ่งแกก็มุ่งจูงควายสู่นา แม่น้องยังมาส่งข้าว ทุกเช้าแสนเหนื่อยเมื่อยล้า พี่เห็นเลยให้สงสารแกเคยวานให้พี่ไล่ควายมายายน้องเชือนแชร์พ่อก็แก่แม่ก็ชราโอ้การด่ากลับเถิดนานานวลจ้า ลูกชาวนา น้องจ๋ามี วนเปลี่ยนผัน ก่อนนี่เคยเงียบเหงา สองเราเลี้ยงควายด้วยกัน ไม่มีแรงไถนาละสองแปลงสั้นๆเพราะเดียวนี้ไม่มีแจ่มจันทร์มาสร้างสวรรค์วิมานปลายนา ตั้งแต่รังสิตไปจนติดพระอินทร์พหลโยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าหวานละนั่งร้านแผงลอยปากนิดจมูกหน่อยแม่นั่งร้อยพวงมาลัย สะพานรังสิตละเชื่อมติดใต้เหนือมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจดใต้วันเสาร์วันอาทิตย์ละแฟนเขาติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง ริมทางระหว่างที่ก้าวมีแฟนแม่สาวละหน้าขาวผิวผ่อง ขัดหน้าทาแป้งเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลอง หวานแตงเด่นแดงเป็นแผ่นเมื่อหนึ่งเชิญแฟนให้ชิมลิ้มลอง รอยยิ้มเมื่อน้ำพึ่งหยดละทำให้ผมไวพจน์ต้องจอดรถลงไปมอง แตงใหญ่ก็วางขายเป็นตับเจ้าก่อนต้อนรับมาด้วยรอยยิ้มย่อง ชาติเจ้าชู้ประตูดินผมไม่ได้ซื้อแตงกินแต่อยากจะจีบเจ้าของ เลยแกล้งถามเนื้อความในว่าแตงน้องสองใบน้องจะขายไหมน้องอันนี้พูดไปแล้วนะ เพลินคุยอยู่กับแม่ค้าเจ้าของแตงมาละตั้งหน้าคอยจ้อง ไม่พูดจาละไว้ท่าอมภูมิในมือพ่อหนุ่มนั่นกุมไม้พลองแม่ค้าแถวนี้เขาคงจะมีเจ้าของลาก่อนละน้องโอ้แม่แตงเท้าตายเอ้าตั้งแต่วันนั้นผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหนเพราะเบื่อรอยยิ้มมองให้อิ่มหัวใจล้วนแต่แตงเท้าตายเจ้าของเธอมี ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนละชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีต้องขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำหากพู คำใดไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นช่ำขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพลียงพล้ำบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเถิดฉันธนา ผมคนบ้านป่า ถ้อยวาจาไม่หวานกินใจ ภาพถ่ายลายเซ็นผมขอให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจจากสาวโรงทอผ้า ผมจะเก็บไว้บูชามอบความศรัทธารักจนวายปราณ จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนานนานรักสาวโรงงาน สาวโรงงานชื่อฉันธนา ภาพถ่ายลายเซ็นผมขอให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีกเผาไฟ จะเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไปว่ามอบด้วยใจจากสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชามอบเป็นศรัทธารักจนวายปราณ จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนานๆรักสาวโรงงาน สาวโรงงานชื่อฉันธนา A minor
Non-stop เลยทีเดียว เพราะว่ามีเวลา 15 นาทีสำหรับบาทเดียว
ตีดาตาตา ตีดาตาตา
จ้ะ
ตีดาดาดาเดดาเดดาดา ตีดาตาตาตีดาเดดาดาเดดาดาตา ตีดาตาตีตาเตตาตาตีดาดา เห็นดาวเคียงเดือน เหมือนเตือนความจำ หัวใจพี่ช้ำน้ำตามันตกใน เพราะนางลืมคำไม่จำใส่ใจแม่นางฝันใฝ่ เป็นดาราทิ้งหลวงทองน้องลืมนาลืมคำที่สาบาน โทษใจนวลปราง ทิ้งบางลืมควาย ถ้านางโชคร้ายลงไปในหมู่พรานเหมือนนางหนึ่งองค์ก็คงแหลกรานต้องโดนเขาหั่น มานอนสมเหมือนเจอชายไร้รวมจมอาตรมจนถึงตาย พี่เก่งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานางเร่ขายในผับในบาร์โรงน้ำชาแมงดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สายให้พ้นไอ้ควายต้องเรียนน้ำตา เลี้ยวมองดูควาย โทควายดังมัน เมื่อยามดื้อรั้นโทมันยังห่วงนา ต้องควรลืมเงาที่เราเผากาไม่ควรหนีป่า จงคืนก่อนนี้เมืองกรุงซับบางอ่อนวิงวอนด้วยหวังดี ขี่เก่งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานางเร่ขายในผับในบาร์โรงน้ำชาแมงดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สายไม่พ้นเลยควายต้องเลียน้ำตา เลี้ยวมองดูควาย โทควายดังมัน เมื่อยามเดือรั้นโทมันยังห่วงนา ต้องนั่งลืมเงาที่เราเป่ากาไม่ควรหนีป่า จงลืมข้อนี้เมืองกรุงซับบางอ่อนวิงวอนด้วยหวังดี กลับมาร่วมสู้กับมวลมหาประชาชนเด้อ
ใช่ เป็นไงคะ
โอ้พี่น้อย
บาทเดียวหมดหรือยังน้องฮักกี้
บาทเดียวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของ เวลานี้นะคะ
ของเวลานี้
จะเจอกันใหม่ตอนบ่าย 3 โมงนะคะ
เอาจะ3แล้วนะเนี่ย
จะ3แล้วเหรอคะโอ้ยลืมดูนาฬิกานะคะ
ดิ 3 โมง <laughs> 3 โมงครึ่งยาวเลยเหรอพี่โอ้ยวัยรุ่นเนาะ
เริ่มมึนแล้วนะคะ
ทำไมใจร้อนจังเลยอ่ะ
ยาวไปเลยเหรอคะ โอ้ยอันตรายไปนะคะกระดูกยังไม่ต่อเลยอะค่ะ
หมดรอบนี้นะเอาหมดรอบนี้เนาะ ไปเปิดขายก่อนให้เขาหน่อยเขาเต้นมา3 เพลงแล้วกูใจดำจังเลย ฮะดูคนกลับหมดโอ้ย ก็อย่ากลับส
โอ้
ิ
ยสมาหลายคนเถอะน้อยหน่อยสิฟังผู้ใดเนาะ
ตายละตายละ ฮะฮะยังไงนะเอาโลดเอาโลด เพิ่นว่าขอเพิ่นอีกเพลงหนึ่งแน่แล้วก็เข้าไปซื้อเพิ่นว่า
ต้องรอทีมงานเคลียร์ของนิดนึงนะคะทีมงานบาทเดียวของเรามี
เขานับอยู่
เดี๋ยว
น้อยค่ะ
ขอให้พนักงานห้างจัดสินค้าก่อน
โน
นะเห็นไหม
เพิ่นว่าขอ
ตอนนี้มีสินค้าใหม่เปิดแกะกล่อง
รอบต่อไปจัดหนัก
จัดหนักยังไงฮะมีอะไรให้จัดหนัก
จัดหนักจัดเต็มนะคะยาดมยาลมยาหม่องนะคะพี่น้อย
อ๋อ อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนเขาไม่ได้มีรายการสัมภาษณ์อะไรหรอกเขาเปลี่ยนวงขึ้นมาให้
ใช่ค่ะ
เขารู้ว่าด้านล่างนะโอ้ยขาแดนซ์กันทั้งนั้นเลย
ยังมีวงพี่น้องเรามาอีกวงนะฮะ
ฮะมีวงเยอะแยะฮะ
อันนี้ น่าฟังน่าฟังน่าฟัง
เอ้ย